สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ผมชื่อโจ๊ก นามสมมุติ อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นคนจังหวัดสระแก้ว ตอนนั้นผมอยู่กับครอบครัว มีแม่ น้อง หลาน และแฟนใหม่ของแม่ ผมจะเรียกเขาว่าป๊า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อน ตอนนั้นผมอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ผมเป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่ง ซึ่งบ้านก็อยู่ติดกับทุ่งนา เวลาตกเย็นมาก็จะกินเหล้ากับเพื่อนทุกวัน วันนั้นพวกผมตั้งวงกินเหล้ากันประมาณสามคน กินตั้งแต่สี่โมงเย็น เมื่อเวลาผ่านไปถึงตีสอง มีลุงคนหนึ่งที่นั่งกินอยู่ด้วยกัน พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย พวกเอ็งรู้จักไอ้งั่งไหมวะ ผมกับเพื่อนก็บอกว่าไม่รู้ ลุงก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อน สมัยที่ลุงยังเป็นวัยรุ่น ลุงได้มีไอ้งั่งอยู่ตัวหนึ่งที่พกติดตัวเอาไว้ตลอด เอาไว้สำหรับเที่ยวผู้หญิง แล้วก็ได้ผู้หญิงมาเยอะพอตัว วิธีการเลี้ยงไอ้งั่งก็ไม่ยาก แค่เอาประจำเดือนผู้หญิงมาเป็นของสังเวยให้ไอ้งั่งแค่นั้น ด้วยความที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นพอดี ผมกับเพื่อนเมื่อได้ฟังเรื่องแบบนี้ก็ตื่นเต้นสิครับ จนเวลาผ่านไปถึงตีห้า หลังกินเหล้ากันเสร็จ ต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน พอเช้ามาผมก็นึกถึงเรื่องไอ้งั่งที่ลุงเล่าให้ฟังเมื่อคืน เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ป๊ากำลังจะออกไปทำงาน ผมเลยเดินไปถามป๊าว่า ป๊า ไอ้งั่งมันคืออะไร ป๊าก็ได้แต่เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วก็ถามผมว่า แกรู้จักเหรอ ผมจึงบอกไปว่า เมื่อคืนนี้มีลุงคนหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่ามันดี พกติดตัวเอาไว้จะได้แอ้มสาว ป๊าผมก็เงียบไป ไม่ตอบอะไร แล้วก็ขับรถออกไปทำงาน พอสามวันผ่านไป เมื่อป๊ากลับมาบ้าน เมื่อจอดรถเสร็จก็รีบเดินมาหาผม แล้วยื่นสิ่งสิ่งหนึ่งให้ผม ใช่แล้วครับ มันคือไอ้งั่ง ผมเลยถามป๊าว่าเอามันมาจากไหน ป๊าเลยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ป๊ากำลังจะไปทำงาน จู่ๆก็มีคนแก่คนหนึ่ง เดินมาเรียกป๊าว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ป๊าหันไปหยุดมอง คนแก่คนนั้นก็ยื่นมือมา แล้วเอาไอ้งั่งให้ป๊า แล้วคนแก่ก็บอกว่า มีคนต้องการใช่ไหม เอาไปใช้สิ ป๊าผมก็งงว่าคนแก่คนนี้รู้ได้ยังไง ว่าป๊ากำลังหาไอ้งั่งมาให้ผม พอผมได้มาแล้ว ผมดีใจมาก ผมจึงหยิบไอ้งั่งขึ้นมา แล้วก็บอกว่า ถ้างั่งตัวนี้เป็นของผมก็ช่วยผมด้วยนะ ซึ่งวันแรกก็เอาเลยครับ ตกเย็นมาผมออกไปหาขับรถเที่ยวกับเพื่อนอีก เจ็ดแปด คน เที่ยวไปเที่ยวมาก็ไปเจอกับผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่ออกมาเที่ยวเหมือนกัน เพื่อนของผมก็เดินลงไปคุยไปเล่นกับผู้หญิงกลุ่มนั้น ส่วนตัวผมก็นั่งอยู่บนรถกับเพื่อนอีกสองคน สักพักเพื่อนที่มันเดินไปคุยกับผู้หญิง มันก็เดินกลับมาบอกผมว่า น้องคนนั้นเขาชอบผม ด้วยความที่กำลังเป็นวัยรุ่น ได้ยินแบบนี้ก็ใจเต้นสิครับ มีสาวมาชอบพอ แล้วพวกผมกับกลุ่มวัยรุ่นหญิง ก็พากันไปขี่รถเที่ยวกันจนดึก หลังเที่ยวเสร็จประมาณตีหนึ่ง กำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้าน ผมเลยบอกน้องเขาว่า กลับแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นด้วยใหม่ น้องเขาพูดขึ้นมาทันทีเลยว่า จะรีบกลับไปไหน ไปเล่นที่ห้องหนูไหม ผมใช้เวลาคิดไม่ถึงสามวิ เลยบอกว่าไปครับ ผมก็ไปที่ห้องน้องเขา ซึ่งเราก็ไปกันแค่สองคน คงไม่ต้องบอกนะครับว่าทำอะไรต่อ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละครับ ทีแรกผมคิดว่าคงไม่ใช่ไอ้งั่งหรอกที่ทำให้ผมได้แอมสาว หากแต่เป็นเพราะหน้าตาและคารมของผมมากกว่า จนผมทำแบบนี้อยู่เป็นเดือน ออกไปเที่ยวทุกวัน พูดแล้วจะหาว่าโม้ แต่มันเป็นเรื่องจริง ผมเปลี่ยนผู้หญิงวันละคนเลยครับ ผมทำแบบนี้อยู่เป็นเดือนๆ จนพักหลังๆ ผมเริ่มคิดแล้วว่า มันน่าจะไม่ใช่เพราะหน้าตาของผมอย่างเดียวแล้วล่ะ มันคงเพราะไอ้งั่งตัวนี้มีอิทธิฤทธิ์จริงๆ นับตั้งแต่นั้นมาผมก็เลี้ยงไอ้งั่งทุกเดือน ซึ่งของที่นำมาเซ่นก็จะมีหอยแครงสดแกะเปลือก ไข่ไก่สด เหล้าขาว ธูปหนึ่งดอก ยังมีอีกเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับไอ้งั่งนี่แหละ คือตั้งแต่ได้ไอ้งั่งมา เวลาผมรถล้มทีไร จะไม่มีแผลเลยสักครั้ง ผมเป็นคนชอบขับรถมอเตอร์ไซค์และชอบขับด้วยความเร็ว เวลาเมาทีไรรถจึงล้มทุกที มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมออกไปขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวกับเพื่อน ผมบิดคันเร่งจนมิดปอก ความเร็วตอนนั้น เท่าที่จำได้ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วรถก็เกิดเสียหลักล้ม จนรถพังยับ แต่คนไม่มีบาดแผลเลย มีเพียงถลอกนิดหน่อย ไม่ถึงกับมีเลือดออก ในหนึ่งเดือนผมล้มไม่ต่ำกว่าสองครั้ง แต่ข้อดีมันมักจะมาพร้อมกับข้อเสียเสมอ ทุกวันเวลาผมเที่ยวเสร็จ ตีสามตีสี่ พอกลับมาบ้าน แม่ก็จะชอบด่าผมตลอด บ้านผมมันจะมีอยู่สองชั้น แม่จะนอนชั้นบน ส่วนผมจะนอนชั้นล่าง แกจะนอนรอผมกลับบ้านทุกวัน แต่ผมก็กลับดึกทุกวัน และในวันนั้นแม่คงทนความดื้อของผมไม่ไหว พอผมกลับมาถึงบ้านประมาณตีสามอาบน้ำเสร็จก็ถอดไอ้งั่งวางไว้ที่ตู้เสื้อผ้าตรงประตูด้วยความที่ง่วงมากก็เลยหลับไปเลยสักพักแม่ผมก็เดินบ่นเสียงดังลงมาเดินมาแบบไม่ได้เปิดไฟในบ้านในมือถือไฟฉายมาด้วยกระบอกหนึ่งพร้อมกับเดินบ่นผมไปด้วยแกคงจะโมโหที่ผมทำตัวแบบนี้พอมาถึงหน้าห้องผมแม่ก็เคาะประตูปังปังผมสาบานได้ว่าในคืนนั้นผมไม่ได้ยินอะไรเลยนอนหลับสนิทแถมผมยังลืมล็อกประตูห้องอีกด้วย พอแม่เห็นว่าผมไม่ได้ล็อกประตูห้องแกก็เลยเปิดประตูเข้ามาเท่านั้นแหละครับแม่ผมเล่าให้ฟังว่าเห็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนคนตัวดำๆนั่งคอเอียงไปทางขวาทีซ้ายที พอแสงไฟฉายสะท้อนส่องไปโดนตัวมันเท่านั้นแหละเหมือนมันจะรู้ตัวกำลังจะหันมามองแม่แม่ผมก็รีบวิ่งขึ้นบ้านไปเลย หลังจากคืนนั้นมาแม่ผมก็ไม่กล้ามาเรียกผมที่ห้องอีกเลยเพราะแม่กลัวสิ่งนั้นจนเวลาผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งทุกคนในบ้านก็เริ่มเห็นเหมือนที่แม่ผมเห็นกันหมดทุกคนทั้งแม่ทั้งป้าทั้งน้องคือเห็นว่ามีตัวอะไรดำๆเดินตามผมตลอดยิ่งวันพระวันโกนยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับทุกคนในบ้านจะได้ยินเสียงก๊อกก๊อกดังมาจากห้องผมทั้งคืนยกเว้นผมคนเดียวที่ไม่ได้ยินจนมีอยู่วันหนึ่งหลังจากที่กลับจากเที่ยวมาทั้งคืนผมตื่นขึ้นมาประมาณสิบโมงเช้ามานั่งกินข้าวที่ด้านหลังบ้านแม่ผมก็ได้เดินมาบอกว่าของที่มันไม่ดีก็เอาไปทิ้งซะแม่คงหมายถึงไอ้งั่งนั่นแหละ แต่ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นกำลังดื้อผมก็ไม่เชื่อก็เลยบอกไปว่าฮึไม่ทิ้งหรอกแม่ผมจะเก็บไว้ ผ่านมาอีกสามวัน วันนั้นผมตื่นขึ้นมาแล้ววางไอ้งั่งไว้ในห้อง แม่กับน้องของผมคงวางแผนไว้พอผมออกจากห้องมาล้างหน้าในห้องน้ำทั้งแม่ทั้งน้องทั้งป้าก็พากันเข้าไปในห้องของผม แล้วเอาไอ้งั่งผมไปไม่รู้เอาไปตอนไหนพอผมเดินกลับห้องมาไอ้งั่งก็หายไปแล้วผมจึงเดินไปถามแม่แม่ก็บอกว่าไม่รู้ ถามใครก็ไม่มีใครรู้แม่ผมเลยบอกว่าของไม่ดีเอาเข้าบ้านมาทำไมแม่เองแหละแม่เอามันไปทิ้งแล้ว ผมก็รีบถามว่าเอาไปทิ้งที่ไหนแม่ก็ไม่ยอมบอกพอนานๆไปผมก็มาคิดว่าแม่คงจะเหนื่อยกับผมเรื่องเที่ยวผมก็กลับมาคิดว่าช่างมันเถอะหายก็หายไป แม่เป๋อคืออะไรประวัติของอีเป๋อความว่าอีเป๋อเป็นสาวสวยผิวพรรณดี เป็นลูกแม่ค้าขายของอยู่ในตลาด มักจะออกไปช่วยแม่ขายของตามโอกาส และทุกครั้งที่เป๋อออกไปขายของช่วยแม่ มักจะขายดี ขายจนหมด และลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนซื้อของ ส่วนมากจะเป็นผู้ชาย ทั้งหนุ่มและแก่ และมักจะขายได้กำไรดี เพราะบรรดาเหล่าลูกค้า มักจะไม่มีใครรับเงินทอนกัน เพราะอะไรนะหรือ หลายคนคงสงสัยกันแล้ว มีอยู่วันหนึ่ง เป๋อออกไปขายของให้แม่ที่ตลาด ลูกค้าไม่ค่อยมี จนเผลอนั่งหลับ จนไม่รู้ตัวว่าผ้าถุงเปิด จนชายหนุ่มชายแก่ที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นเข้า จึงได้พากันเข้ามามุงดูที่ร้านขายของของอีเป๋อ จนแน่นร้าน เพื่อจะรอฉวยโอกาสดูของดีของอีเป๋อ ไม่มีใครสนใจซื้อของหรอกครับ แม่ของอีเป๋อไปทำธุระกลับมาที่ร้าน สงสัยว่าทำไมคนแน่นร้าน ก็ได้เข้าไปในร้านของตน พบลูกสาวนอนหลับอยู่ เมื่อชายหนุ่มและชายแก่เห็นว่า แม่ของอีเป๋อมาที่ร้าน กลัวว่าจะโดนแม่ของอีเป๋อด่า ว่ามาแอบดูของดีอีเป๋อ จึงแกล้งซื้อของกันไป ไม่เอาเงินทอนกันหลายคน จนของหมดร้าน เมื่ออีเป๋อรู้สึกตัวตื่น ของก็ขายหมดแล้ว แม่อีเป๋อรู้จึงบอกอีเป๋อว่า คนซื้อของจนหมด เพราะเขามาแอบดูของดี หลังจากนั้นอีเป๋อรู้วิธีขายของให้ได้กำไรงาม จึงไปช่วยแม่ขายของ แล้วแกล้งนั่งหลับให้ชายหนุ่มชายแก่เข้ามาซื้อของ มีอาจารย์ที่มีวิชาไสยศาสตร์มาเห็นเข้า จึงได้จัดสร้างอีเป๋อให้พ่อค้าแม่ค้าได้บูชากัน ช่วยให้การค้าขายดี พอหลังๆครูบาอาจารย์มีวิชาอาคมแก่กล้า จัดสร้างแม่เป๋อ เครื่องรางมหาเสน่ห์ และใช้สื่ออาถรรพ์ในการอัญเชิญพรายมาสถิต เป็นแม่เป๋อมหาเสน่ห์ มวลสารอาถรรพ์ที่พระอาจารย์ใช้ในการจัดสร้างที่เปิดเผยได้แก่ ดินเจ็ดป่าช้า ผงเถ้ากระดูก น้ำมันพราย ที่รนมาจากผีตายโหง ว่านดอกทอง ว่านช้างผสมโขลง ว่านเขาหลง น้ำมันช้างผสมโขลง ผสมลงในน้ำมันว่าน หรือน้ำมันจันทร์ และผสมผงอาถรรพ์ต่างๆ ที่ไม่เป็นที่เปิดเผยอีกมากมาย เมื่อได้มวลสารต่างๆมาแล้ว พระอาจารย์จะบริกรรมสวดท่องคาถา ระหว่างทำพิธี ทำการบดผสมดินป่าช้า ผงเถ้ากระดูก และว่านเสน่ห์ มวลสารอาถรรพ์ต่างๆให้ละเอียด จากนั้นจะนำมาเทขึ้นรูปเป็นแม่เป๋อมหาเสน่ห์ ทำการปลุกเสก ลงคาถาอาคมกำกับแม่เป๋อทุกตน ให้ช่วยเหลือผู้ที่นำไปบูชา โดยไม่ให้มีผลเสียใดๆ ไม่ว่าจะเรื่องเสน่ห์ คนรัก ค้าขาย โชคลาภ ก็บูชาได้ทั้งชายหญิง แม่เป๋อเสน่ห์ยาแฝด วิชามนต์ดำ อาจารย์ผู้มีอาคมวิชาเขมรจะสร้างขึ้น เพื่อให้ผู้ที่ต้องการหาแฟน หากิ๊ก ให้มีคนหลงรัก หรือผู้ที่มีปัญหาครอบครัว สามีไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย ใช้ดลใจคนที่ชอบที่คุยด้วยบ่อยครั้ง ให้มารักหลงไหล และมีใจให้ผู้ที่บูชาแม่เป๋อมหาเสน่ห์ บางท่านทำกิจการค้าขายก็จะนำแม่เป๋อไว้ในที่เก็บเงินเพื่อเรียกเงินเรียกทรัพย์ เรียกลูกค้าให้มาซื้อของให้มาใช้บริการดียิ่งนัก บางคนพกพาเน้นโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์ เสี่ยงดวงก็ได้เช่นกัน จะทำงานกลางวันหรือกลางคืนก็บูชาได้ ไม่ต้องถืออะไรมาก อีเป๋อถึงไอ้งั่งขลังจริงหรือ ไม่ว่าวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีจะพัฒนาไปสักแค่ไหน ความเชื่อในเรื่องลี้ลับไสยศาสตร์ เวทมนต์ก็ยังคงแทรกตัวอยู่ในสังคม ตั้งแต่เราเกิดยันตาย เป็นที่รู้กันดีว่าฤทธิ์หรืออิทธิฤทธิ์ไสยศาสตร์ มีหลากหลายชนิด อาทิอยู่ยงคงกระพัน ให้ผลฟันแทงไม่เข้า แขวคลาด ให้ฤทธิ์รอดพ้นพยันตราย เมตตา ช่วยในเรื่องคนอุปถัมภ์ค้ำชู เอ็นดูรักใคร่ โชคลาภ ทำให้ร่ำรวย ค้าขายดี และที่ขาดไม่ได้คือ มหาเสน่ห์ ซึ่งมีไว้เพื่อเสริมสร้างเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ให้รักให้หลงหัวปักหัวป่ำจนโงหัวไม่ขึ้น เปิดโลกแห่งไสยศาสตร์ จริงหรือไม่ที่ใครเขาว่า ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องสู้กันด้วยคาถา และบรรดาของทั้งหลายที่ว่ามันเจ๋งจริงหรือเปล่า เรามาค้นหาคำตอบด้วยกันครับ ของเขมรหนึ่งในตองอู โอมรักกูหลงกูหัวปักหัวป่ำ จะว่าไปแล้วคำกล่าวที่ว่าไสยศาสตร์กับคนไทยเป็นของคู่กัน คงจะจริงแท้ยิ่งกว่าแช่แป้งเสียอีก อย่างที่ชัยพัฒน์ธนพัชรชัย เจ้าของเว็บไซต์มหาเวท หกสิบสาม เว็บไซต์แรกของเมืองไทย ที่จำหน่ายไสยเวทดำอย่างเต็มรูปแบบ แง้มถึงทัศนคติความเชื่อของผู้คนในสังคมไทยปัจจุบัน ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า เรื่องมหาเสน่ห์มีผลกับการงานและการเข้าสังคม คนเราจึงไม่อาจขาดเสน่ห์ได้ ผู้คนถึงได้ไขว่คว้าหามาใช้กัน ไม่ว่าจะด้วยทางใดก็ทางหนึ่ง กล่าวกันว่าไสยเวทมีด้วยกันสองสาย คือสายขาวและสายดำ เครื่องรางจำพวกสาริกา ขี้ผึ้ง ตะกรุด ปลัดขิก พระขุนแผน เหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องรางของขลังที่ให้ฤทธามหาเสน่ห์สายขาวทั่วไป ที่พบเห็นผู้บูชาและสามารถหาเช่าได้ในตลาดพระเครื่อง ขณะที่เครื่องรางไสยเวทดำน้อยคนนักที่จะรู้จักและถือครองบูชา มหาเวท หกสิบสาม ที่กล่าวมาข้างต้น เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมเครื่องรางของขลังเขมรเป็นหลัก ของขลังมหาเสน่ห์ที่มีให้เช่าบูชา เรียกได้ว่าถ้าไม่ได้คลุกคลีอยู่ในวงของคนเล่นของ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะรู้จักเครื่องรางชื่อแปลกๆ อย่างอาเซงเต พระงั่ง พ่องั่งพิมพ์ต่างๆ ปั้นเหน่ง อินคู่ประตูอาถรรพ์ แม่เป๋อเขมร แม่เป๋อเหาะ และอื่นๆ มหาเวท หกสิ สิบสาม มีพระเครื่องของขลังค่อนข้างแปลก ทั้งของพม่า เขมร ลาว ไทย เกือบทั้งหมดจะเป็นเครื่องรางของขลังหายาก และค่อนข้างแรงแทบทั้งสิ้น ว่ากันว่าเครื่องรางของขลัง หรือมนต์คาถาที่ว่าด้วยเรื่องเสน่ห์ หญิงรักชายหลง หมอเขมร คือหมอเวทที่ขึ้นชื่อลือชาที่สุดในประเทศแถบนี้ ความเฮี้ยนความแรง เสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่สมัยโบราณกาล จนกระทั่งปัจจุบัน ส่งผลให้พอเอ่ยถึงไสเขมร ไม่ว่ามนต์ด้านใด ทุกคนต่างล้วนหวาดกลัวและยกนิ้วให้เขมรเป็นที่หนึ่ง อย่างไม่ต้องสงสัย เรียกได้ว่า ไม่ว่าใครหน้าไหน หากสงสัยว่าโดนของ เป็นต้องทึกทักโทษเขมรไว้ก่อนแทบทั้งสิ้น สายเขมรเป็นแหล่งกำเนิดไสยเวทอาคมที่แรงที่สุด โดยส่วนใหญ่ ผู้คนนิยมบูชา คือพระงั่งเขมร พระงั่งตามประวัติศาสตร์ การสร้างถ้าอ้างอิงจากคัมภีร์ใบลาน พระงั่งถูกสร้างโดยฤาษี ผู้มีอภิญญาญาณ สามารถสร้างพระงั่งให้มีชีวิตจิตใจ บันดาลโชคลาภเงินทองมหาเสน่ห์ แก่ผู้เป็นเจ้าของ ตั้งแต่สมัยสุวรรณภูมิ จนมาถึงช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ซึ่งนับเป็นยุคสุดท้ายที่สร้างโดยฤาษี ต่อมาวิชาสร้างไอ้งั่งได้ถูกประยุกต์ใช้ในรุ่นต่อๆมา จากอาจารย์หลากหลายแขนงจนมาถึงยุคปัจจุบัน ผมมีพี่และเพื่อน ซึ่งมีอำนาจทางการเมืองท้องถิ่นหลายท่าน ทั้งฝั่งไทยและฝั่งเขมร ทำให้พอกว้างขวางในการประสานงานเพื่อแสวงหาของขลัง เพราะครูบาอาจารย์อยู่ในแถบบันเตียเมียนเจีย ศรีโสพล และที่อื่นอีกจำนวนหนึ่ง เป็นอาจารย์ที่ดีไม่ใช้วิชาในด้านลบ รักษาศีลชอบเพ่งกสิณไฟตามธรรม ชอบสันโดษ ครูบาอาจารย์บางส่วนในฝั่งเขมร จะให้ลูกหลานรวบรวมเครื่องรางไว้ให้จากพื้นที่ต่างๆ บางอาจารย์หลังจากที่นำไปปลุกเสกเพิ่มบารมี เมื่อถึงเวลาก็จะติดต่อผ่านลูกหลาน เพื่อให้ผมข้ามไปรับของ หรือไม่ก็ให้ลูกหลานนำข้ามมาให้ที่ฝั่งไทย จากรายการวูดดี้เกิดมาคุย ศรัทธาของท่านเป็นของท่าน ขลังไม่ขลังก็ศรัทธาของท่าน สุดยอดครับ ใช้ได้แค่เจ็ดวันก็ได้เพื่อนที่ตึกเป็นเมียแล้วครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าก็แอบมอง แต่ไอที่เหลือเชื่อคือเมียเก่าที่ทิ้งผมไปสองเดือน ก่อนกลับโทรมาขอคืนดีครับ ตอนนี้ก็เลยมีผู้หญิงถึงสองคนไม่รู้จะทำอย่างไรดี หนึ่งในลูกค้าของมหาเวท หกสิบสาม บอกเล่าในกระทู้ข้อความ หรืออีกหนึ่งประสบการณ์จากผู้เช่าไปบูชาว่า ผมเช่าไปบูชาสองเดือนก่อนครับ ทีแรกก็ดูเฉยๆนะ แต่พอเล่นเข้าบ่อยๆ ประมาณอาทิตย์ที่สี่ก็เริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วครับ มีสาวที่ฟรอนต์อยู่ดีๆ ก็มาชวนผมไปกินข้าวกลางวัน ผมสังเกตหน้าเธอดูเขินๆด้วย แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ชอบนะครับ เลยไม่ได้ต่อยอด ผ่านมาได้สองวัน ไปเที่ยวผับก็กินกันธรรมดา พอเที่ยงคืนมีผู้หญิงคนหนึ่งมาขอเลี้ยงเหล้าผม วันนั้นเลยได้โชคสองชั้น นั่นนับเป็นเพียงบางความรับรู้ของผู้ที่ศรัทธาเช่าบูชาเครื่องรางมหาเสน่ห์ ขณะที่เราก็คงจะพอได้ยินได้ฟังกันมาบ้าง ถึงอานุภาพอำนาจแห่งไสยศาสตร์มนต์มหาเสน่ห์ ที่เชื่อว่าหลายคนอาจคล้อยตาม หลายคนอาจโต้แย้ง และในอีกหลายคนเลือกที่จะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เครื่องรางเหล่านี้จะส่งผลตามความคิดและการบูชาของคนผู้เป็นเจ้าของเอง โดยส่วนมากจะได้เรื่องเสน่ห์เป็นหลัก และจะส่งผลเรื่องการค้าขาย โชคลาภเงินทองทุกรูปแบบ และรองลงมาเครื่องรางจะป้องกันเจ้าของจากวิญญาณร้าย คุณไสยมนต์ดำเชิงลบ และยังช่วยเตือนภัยในรูปแบบสั่นและร้อน หรือทางลางสังหรณ์ เช่นที่เราพบเห็นในหนังหรือละครทั่วไป ที่นำเสนอพลานุภาพไสยเวท ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป บ้างทำให้ดูว่าได้ผลทรงพลังอำนาจ อยู่เหนือเหล่าคนทั่วไป บ้างก็ทำเป็นเรื่องตลกโปกฮา ล้อเลียน แต่ชีวิตจริงๆ นอกจากประสบการณ์ส่วนตนและเรื่องเล่าปากต่อปาก ฤทธิ์หรืออิทธิฤทธิ์ที่พิสูจน์ว่าให้ผลจริงตามราคาค่างวด ที่จ่ายไปตั้งแต่หลักพันยันหลักหมื่นแทบทั้งสิ้น จะได้ผลมากได้ผลน้อย ขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะมีบุญและกรรม เป็นตัวชักนำ ผู้ที่ใช้เครื่องรางทุกประเภท ถึงเป็นรุ่นเดียวกัน ก็ส่งผลไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความศรัทธา และบุญบารมีประกอบด้วย คนเราเมื่อเกิดมาจะมีวัตถุของขลังบางอย่าง ที่สามารถเกื้อหนุนนำดวงชะตาของเรา ให้แรงจนฉุดไม่อยู่ ทั้งนี้ควรเลือกหาเครื่องรางของขลัง ที่ถูกกับชะตาของตัวเอง ไม่ว่าจะสายพระ สายพราย ล้วนส่งผลให้แก่ผู้เป็นเจ้าของทั้งสิ้น บุญหรือบาปขึ้นอยู่กับผู้ใช้ ถึงแม้ว่าการใช้เครื่องรางของขลัง เป็นการดลจิตดลใจ ไม่ได้ถูกระบุว่าผิดกฎหมายตามรัฐธรรมนูญไทยแต่อย่างใด แต่เครื่องรางของขลังที่มีคุณด้านมหาเสน่ห์ ตามหลักใหญ่ใจความคงจะมีไว้เพื่อสำหรับเป็นตัวดึงดูดให้เพศตรงข้ามมารักมาหลง และเหนือสิ่งอื่นใด คือดึงดูดให้อยากมีเพศสัมพันธ์กับผู้ถือครองเครื่องรางนั้นๆ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งผิดบาปหรือไม่ก็ตาม จริงๆแล้วในส่วนของศีลธรรมไม่น่าจะผิด เพราะเราไม่ได้เป็นการเบียดเบียนดวงวิญญาณใดๆ เพราะไม่ได้ใช้ผี แต่เป็นลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆก็คือคน คนที่ทำไม่ดี คิดไม่ดี แล้วนำเอาวิชามาใช้ผิดๆ อาจกล่าวได้ว่าไสยเวท ไม่ว่าจะด้านมหาเสน่ห์ก็ดี ด้านอื่นๆก็ดี ล้วนเปรียบเสมือนเหรียญสองด้าน เฉกเช่นที่ตัวมนต์เอง ที่มีทั้งมนต์ดำและมนต์ขาวควบคู่กันไป ขึ้นอยู่กับว่าคนเล่นของทั้งอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา และตัวผู้ใช้เอง มีความปรารถนาประสงค์ด้วยเจตจำนงใด คนส่วนใหญ่จะมองในแง่ลบก่อนเสมอ เพราะติดภาพลักษณ์ในภาพยนตร์หลายเรื่อง ความจริงแล้วมนต์ต่างๆ หรือแม้แต่สายเขมรเอง ตั้งแต่สมัยขอมเรืองอำนาจ ก็ได้ใช้มนต์สายเขมร หรือมนต์สายดำ ในทางช่วยเหลือผู้คนจำนวนมาก ทั้งรักษาบาดแผล รักษาโรคภัยคุ้มครองป้องกัน คงกระพัน หรือวิชาที่ว่าด้วยการเสกยารักษาเข้าไปในร่างกายผู้ป่วยหลายคนที่อยู่ห่างไกล ให้ได้รับยาพร้อมกันภายในครั้งเดียว แต่สมัยหลังๆ ได้มีกลุ่มคนบางพวก นำมนต์ดำมาประยุกต์ใช้ใหม่ โดยการเปลี่ยนจากการเสกยามาเสกตะปูแทน วิชาของเขมรจริงๆแล้ว ก็มีไว้เพื่อช่วยคน เครื่องรางของขลังเขมร จึงไม่เกี่ยวอะไรกับการปล่อยของมนต์ดำ หรือทำคุณไสย จะไม่มีเรื่องของเข้าตัวใดๆทั้งสิ้น แต่ใช้อาคมสายเขมรที่เข้มขลัง ปลุกเครื่องรางของขลังที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ มาช่วยผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก และยังเป็นเครื่องรางของขลัง ที่มีพลังดึงจิตดึงใจคนอีกด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมให้ทั้งคุณและโทษ อยู่ที่คนใช้ด้วย ใจที่มีคุณธรรมหรือไม่ ชัยพัฒน์ ธนพัชรชัย ดูเหมือนจะเน้นย้ำเช่นนี้ สุดยอดเครื่องรางอภิมหาเสน่ห์เพศ อันดับที่หนึ่ง เป๋อ หนึ่งในสุดยอดเครื่องรางมหาเสน่ห์ กล่าวกันว่าแม่เป๋อ ให้ผลทั้งด้านเสน่ห์และอำนาจ ในตัวผู้บูชา เป็นสตรี จะมีฤทธิ์ทำให้ผู้ชายอยู่ในการควบคุมรักเดียวใจเดียว ถ้าเป็นบุรุษจะทำให้ผู้บูชามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเด่นกว่าใครๆ อันดับที่สอง พระงั่ง พ่องั่งมีทั้งแบบศาสตร์ไทยและศาสตร์เขมร ให้ฤทธิ์ทางเสน่ห์ลุ่มหลงชนิดโงหัวไม่ขึ้น หญิงรักชายหลง ใครบูชาการันตีได้ว่า ถ้าหัวกระไดไม่แห้ง ก็ต้องมีอันต้องเลิกบูชา เพราะเหนื่อยกับการสับรางไม่ให้ชนกัน อันดับที่สาม อิน เครื่องรางสร้างผัวเมียสายล้านนา คนล้านนาเชื่อว่า หากบูชาอินไว้ที่ตัว จะทำให้มีเสน่ห์ มีคนเมตตารักใคร่ หากมีไว้ที่บ้าน ทำให้คนในครอบครัวรักใคร่กลมเกลียว ซึ่งกันและกัน สี่ น้ำมันพาย ในบรรดาอาถรรพ์ด้านทำเสน่ห์ด้วยไสยศาสตร์ น้ำมันพรายถือว่าเป็นสุดยอดของมนต์ดำสายล่างที่เข้มขลังและน่ากลัวที่สุด น้ำมันพรายจะมีสองชนิด หนึ่งคือใช้ทำเสน่ห์ให้คนรักคนหลง ชนิดที่สองคือใช้เพื่อทำให้เป็นบ้า เลื่อนลอย เสียสติ เพราะฤทธิ์พายเข้ากระแสเลือด และอันดับที่ห้า ขี้ผึ้ง ใช้สำหรับสีปากก่อนเจรจาว่าความต่างๆ ก็จะได้สิ่งนั้นตามประสงค์ สรรพคุณของสีผึ้งให้ผลทางเมตตามหาเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น หนุนดวงชะตาผู้ใช้ และเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่สมหวังในความรัก หากนำไปใช้ในทางผิดศีลธรรม ว่ากันว่าอานุภาพจะเสื่อม และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมหยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยครับ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่เวลาผมลงคลิปใหม่ จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของคุณผู้ฟังนั่นเองครับ นัตถิ ปัญญา สมาอาภา แสงสว่าง เสมอด้วยปัญญา ไม่มี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ